เพื่อแว่นที่ใส่สบายตาคุณจะได้ตรวจวัดสายตากับนักทัศนมาตรวิเคราะห์สายตาเจาะลึกทุกมุมมอง b a t t l e Vision Plastic ยกระดับประสบการณ์การตัดแว่นสุด e x c l u s i v e และครบวงจรที่สุดด้วยเครื่องตรวจสายตาระดับโลกเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากญี่ปุ่นเป็นที่ยอมรับว่าแม่นยำที่สุดวัดค่าสายตาสั้นและยาวได้สูงสุดถึง2,600 พร้อมวิเคราะห์ะค่าสายตาอย่างละเอียดก่อนนำไปตัดเลนส์เพราะสุขภาพดวงตาคือสิ่งสำคัญเราจึงมีจักษุแพทย์คอยให้คำปรึกษาเรื่องสุขภาพตาเบื้องตน้นจนถึงโรคทางดวงตาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพื่อแว่นที่เป็นคุณที่สุดพบกับแฟชั่นสไตลิสที่จะเป็นผู้ช่วยแนะนำกรอบแว่นให้ตอบโจทย์ทุกลา์สไตล์ด้วยกรอบแว่นแบรนด์ชั้นนำของโลกมากกว่า1,000ตัว พร้อมแว่นรุ่น Exclusive ที่มีเพียงไม่กี่ตัวในโลกไม่ใช่แค่ค่าสายตาแต่ที่นี่เราตรวจถึงพฤติกรรมการกรอกดวงตาด้วยเครื่อง VR เพื่อออกแบบโครงสร้างเลนส์เฉพาะคุณภายใต้การดูแลของ B-Wax Master ผู้เชี่ยวชาญในการตัดประกอบแวน่นประสบการณ์มากกว่า10ปีพร้อมแนะนำเลนส์ที่เหมาะกับการใช้งานของคุณ จากทุกแบรนด์เลนส์ระดับโลกที่ครบทุกความต้องการวัดจุดโฟกัสสายตาและทำการฟิตติ้งเพื่อให้คุณได้แว่นที่ใส่สบายที่สุดเหนือระดับการดูแลพร้อมความเป็นส่วนตัวด้วย Personal Vision a s s i s t a n t ผู้มีความชำนาญด้านสายตาที่ดูแลคุณตั้งแต่ต้นจนจบในห้องรับรอง VIP ใส่ใจทุกรายละเอียด พร้อมบริการหลังการขายดูแลและรับประกันโดยไม่มีค่าใช้จ่ายตลอดอายุการใช้งานเพื่อแว่นตาที่เป็นมากกว่าแว่นแต่คือวิชั่นในการใช้ชีวิตของคุณที่ m e t t e r Vision p r e s t i g e ที่เดียว